มนตรีลิ้มปพยอมโพสต์ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และ เจ ซี สี่สิบสี่ เป็น เอ็ม โอ ยู เถื่อน มีแผนที่เก๊แนบท้ายขอเน้นย้ำว่าเป็นสนธิสัญญาของรัฐคู่ภาคีไทยกัมพูชาอย่างชัดแจ้ง เรายกเลิกก็ขึ้นศาลโลกแต่ถ้าโมฆะต้องลงโทษทักษิณและสุรเกียรติไม่ผ่านรัฐสภา
อ่ะผมจะบอกเลยนะ ในวันที่คุณทักษิณ คุณสุรเกียรติเสถียรไทย รัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยปี สี่สิบสี่ เป็นสมัยนายกทักษิณเป็นนายกได้เซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับเขมร หรือกัมพูชานี่แหละ นะครับเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นบันทึกความเข้าใจ ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาหนึ่งฉบับ นะครับ อีกหนึ่งฉบับ ที่เขาซ่อนใต้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเขาเรียกว่าสนธิสัญญา เจ ซี ซึ่งสนธิสัญญา เจ ซี ที่เซ็นวันเดียวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี่แหละ ได้บันทึกข้อความร่วมว่าจะแบ่งผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบอย่างชัดเจนกับประเทศเขมร ซึ่งสนธิสัญญา เจ ซี ผู้ลงนามคือ คุณทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวกับผู้นำเขมรตอนนั้น คุณเซน ซึ่ง มันก็เลย ทำให้เป็นที่มาที่ไปว่ามันยกเลิกแล้วติดคุกไง คือถ้าวันนั้นเซ็นแค่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี่นะ ยกเลิกได้สบายครับ แต่ไปแอบเซ็น เจ ซี สี่ เจ ซี นะสนธิสัญญา เจ ซี อีกหนึ่งฉบับ ซึ่งบันทึกว่าจะแบ่งอะไรกันนี่แหละ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า คุณไม่เอ๊ะเหรอภูมิธรรมพูดว่าสนธิสัญญา เอ็ม โอ ยู แต่ทักษิณพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดอุ๊งอิ๊งพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดเพราะถ้าพูดซวยคนไทยด่าทั้งประเทศ คนไทยด่าทั้งประเทศสิมันมีสนธิสัญญาแนบไว้อยู่เขาเรียกว่าสนธิสัญญา เจ ซี อีกหนึ่งฉบับเซ็นในวันเดียวกันเลย กับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่คนที่เซ็นไม่ใช่สุรเกียรติเสถียรไทยนะไม่ใช่รัฐมนตรีต่างประเทศตอนนั้นนะ คนที่เซ็นสนธิสัญญา เจ ซี คนนี้คือนายก ทักษิณเลย เป็นไง เป็นไงตาสว่างไหม แล้วทำไมคำถามกลับรัฐบาลถึงไม่ออกมาชี้แจงให้ประชาชนเขารู้ล่ะว่ามันมีสัญญา เจ ซี เนี่ยสนธิสัญญา เจ ซี มันทับซ้อน เอ็ม โอ ยู อยู่ พอประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ็ม โอ ยู เสียดินแดนเสียดินแดนก็มาว่าประชาชนว่าคลั่งชาติ ที่แท้มันมีแอบอยู่อีกหนึ่งฉบับและเซ็นกันในวันเดียวกันผมถามว่าวันนี้เนี่ยรักชาติใช่ไหม รักชาติรักชาติใช่ไหมผมถามท่านนี้เอารักชาติใช่ไหมรักชาติแล้วเนี่ยมันทำกับชาติอย่างนี้เหรอ ผมไม่รู้นะครับ วันนี้คุณพิมพ์ไปเลยใน Google สนธิสัญญา เจ ซี นะลองพิมพ์ไปดูมันคืออะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยเลยคือหนึ่งคุณไม่พูดความจริงกับประชาชนมันเกิดอะไรขึ้น ผมพูดมาโดยเสมอว่าข้อความในบันทึก เอ็ม โอ ยู ไม่มีใครรู้ได้หรอกไปงมเข็มกันในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หมดเลย นะครับแต่บันทึกความเข้าใจอันนั้นเป็นแค่บันทึกความเข้าใจแต่สนธิสัญญาเนี่ยมันยกเลิกไม่ได้จริงๆครับ ถ้ายกเลิกถ้ายกเลิกคนเป็นพ่อคือคุณทักษิณต้องติดคุกครับ นะครับสนธิสัญญาเนี่ย นะที่ถือว่าเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนประเทศไทยเซ็นเองนะครับก็ถือว่าประเทศไทยรับรู้นะ ผมจะบอกให้ ชัดหรือยังตาสว่างหรือยังอ่ะทีเนี้ย แล้วคุณก็คนที่แบกคุณอุ้งอิงกันนักกันหนาลองไปถามสิทำไมคุณไม่เอ่ยถึง เจ ซี สนธิสัญญา เจ ซี เลยล่ะที่เซ็นวันเดียวกันน่ะเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้อ๋อไม่รู้แบะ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  ต้องเปิดโพยอย่างนั้นเหรอ ล่อคนไทยเนี่ยแล้วไอ้ไอ้อ้วนภูมิธรรมเนี่ยนะครับมาพูดว่าให้คนไทยว่าอะไรคลั่งชาติคราวนี้ใครคลั่งชาติใครขายชาติกันแน่อ่ะผมถามเท่านี้อ่ะ เพราะคนที่รู้ข้อมูลดีที่สุด ที่รู้ว่ามันมี สนธิสัญญาทับกับ เอ็ม โอ ยู สิบสี่ ก็คือภูมิธรรมอ่ะมันรู้ เพราะอะไร คุณคิดว่าทำไมภูมิธรรมมันรู้เพราะภูมิธรรมจะเป็นอะไรฮะ จะเป็นประธานเจรจา เจ ที ซี กับเขมรนะครับในบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เขาเป็นประธานเจรจาเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้เนื้อในทั้งหมด เขาเลยพูดไงว่าสนธิสัญญา เอ็ม โอ ยู หลุดออกมานี่แหละ เพราะเขารู้อ้วนภูมิธรรมรู้แต่ไม่บอกคนไทยจบไหม แล้วผมถามว่าคนดีไหมอย่างเงี้ย คนที่แบกอะแบกอะลืมหูลืมตานะครับ ผมถึงบอกว่าเต้นเอาไปพูดในเวที หาเสียงที่อุดรผมละมันแป๊บเลยว่าคุณพูดอะแต่เรื่องเฟก หรือไม่ผมไม่รู้ผมต้องตั้งคำถามแต่ฟ้องกูอีก นะครับ นะทั้งทั้งที่พวกคุณทั้งก๊กทั้งเหล่าเลยรู้หมดแล้วว่ามันมีสนธิสัญญาตัวนี้นะครับแนบอยู่ใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ คือมันเกิดอะไรขึ้นน่ะประชาชนเถียงเรื่องก่อกูดกันชิบหายเลยแต่หารู้ไหมผมถึงบอกไงนี่ถ้าเรื่อง สนธิสัญญา เจ ซี ยังเป็นความลับนะแล้วปล่อยให้อ้วนภูมิธรรมไปเจรจานะกูว่าได้เสียดินแดนกล้าพูดเลยครับ นะได้เสียดินแดนนะเอาเหอะยังไงก็ได้เสียเพราะสนธิสัญญามันมันบังคับว่าต้องแบ่ง นะครับมันบังคับว่าต้องแบ่งทรัพยากรนะครับก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบ ลงนามโดยคุณทักษิณ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าใน Facebook คุณลองไป search คำว่า เจ ซี สี่สิบสี่ ใน TikTok search คำว่า เจ ซี สี่สิบสี่ ใน Google search คำว่า เจ ซี สี่สิบสี่ ประเทศไทยกับเขมรดูปีสี่สิบสี่ นะครับ เออ ลองไปดูดิครับ เจ ซี สี่สิบสี่ โอ้โหครับ คือ นะ คือขนาดผมเป็นคน อ่านข่าวและวิเคราะห์ข่าวผมยังพูดไม่ออกอ่ะเออ นะฮะ ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปนะครับใครชื่นชอบผมก็ไม่รู้แต่ว่าความจริงมันมีหนึ่งเดียวนะความจริงมันจะปรากฏกับทุกคนแหละนะครับนะความจริงมันจะปรากฏหมดแหละช้าไม่ช้าก็เร็วเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยอย่าหาทำนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะประชาชนเขามองออกนะครับเออ อืมเขามองออกครับนะและประเทศมันเสียหาย วันนี้ประเทศมันเสียหายกับ สิ่งที่คุณอมพนำความจริงเอาไว้ไม่บอกกับประชาชนเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะมันเกิดอะไรขึ้นฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อนๆใน Facebook เนาะมันปิดกั้นกันสุดชีวิตนะเวลาจะพูดถึงรัฐบาลพวกเราก็รู้อยู่เนาะเออก็ปิดกั้นกันจังเลยละอะนะผมบอกเลยนะถ้ายิ่งปิดกั้นผมยิ่งไลค์ นะผมยิ่งไลค์ผมไม่ได้ท้าทายนะ นะแต่คุณท้าทายผมก่อน นะครับเอ่อยิ่งปิดกั้นผมยิ่งไลค์เพราะฉะนั้นใครเข้ามาให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ นะครับเอ่อ อืม ใช่พี่วีระสมความคิดก็เขาก็รู้เรื่องนี้นะครับ สนธิสัญญา เจ ซี เนี่ยพี่วีระเขาก็รู้วีระสมความคิดคุณไปดูในเพจเขา นะครับเออ นะครับ พี่วีระติดคุกเขมรกี่ปีล่ะ นั่นแหละ เออพี่วีระน่ะ นะครับ <laughs> ติดคุกกี่ปีอะเขมรน่ะ แล้วพี่วีระสมความคิดคุณไปดูนะเขาก็รู้เรื่อง เจ ซี สนธิสัญญา เจ ซี ดีนะครับเออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแล้วแต่คุณตัดสินก็แล้วกันว่ารัฐบาลตอนนี้ทำอะไรอยู่ ผมถึงว่าด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือผลประโยชน์ของรัฐบาลจริงๆนะมันผลประโยชน์ของรัฐบาลจริงๆ ผลประโยชน์ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองนะเออก็แปลกระบวนความกันดีๆก็แล้วกันนะผมก็ไม่อยากที่จะไปโจมตีอะไรมากมายแต่ว่าผมพูดแค่ความจริงนะถ้าความจริงมันโดนพูดออกมานะแล้วประชาชนเนี่ยรับรู้นะครับได้ประโยชน์จากที่ผมพูดเนี่ยหรือเป็นได้ได้ความจริงจากที่ผมพูดแล้วคุณได้รู้เนี่ยก็โอเคผมถึงบอกว่ามาฟัง สิบโมงครึ่งของทุกวันเนี่ยมาฟังเฟซไลฟ์กันมาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์หน่อยนะว่าเออนะอย่างน้อยเนี่ยพวกคุณก็ได้ความรู้ไปนะมานั่งฟังไลฟ์ผมเนี่ยนะสิบโมงครึ่งเนี่ยนะของทุกวันน่ะคุณมาฟังคุณไม่ต้องกด หัวใจคุณไม่ต้องกดไลค์ให้ผมก็ได้ อืมนะคุณฟังเฉยๆเอาความรู้ไปแต่ถ้าคุณมีน้ำใจคุณกดไลค์ผมหน่อย <laughs> นะเออไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะ ในเรื่องของสนธิสัญญาที่มันนะครับโดน เอ็ม โอ ยู ครอบไว้เนี่ยซึ่งคนไทยยังไม่รู้นะครับเอ่อเท็จจริงประการใดลองถามอ้วนภูมิธรรมดูเขารู้ดีกว่าใครเพื่อนและคนที่เซ็นน่ะก็คือคุณทักษิณน่ะรู้ดีกว่าใครเพื่อนแต่แล้วทำไมไม่ชี้แจงแถลงไขให้ประชาชนก็รับรู้นะครับนะแล้วประชาชนเนี่ยพออะไรคุณก็ปิดไว้เป็นความลับประชาชนเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนยังไง เอ่อทำไมคุณไม่โปร่งใส ทำไมคุณไม่บอกกับเจ้าของประเทศเขาตรงไปตรงมาโดยเฉพาะลูกสาวตอนนี้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมลูกสาวก็ยังเอ่ยบางช่วงบางตอนว่าติดคุกนะยกเลิกติดคุกไอเราก็ว่าติดคุกอะไรวะทำไมต้องติดคุกวะเป็น เอ็ม โอ ยู นี่โง่มากเลยนะมึงไม่รู้กฎหมายเลยเหรออ๋อเขาไม่ได้โง่ครับ เขารู้หมดแล้วเขารู้ก่อนเราด้วยคุณเข้าใจไหม นะเขารู้ว่าคุณเป็นพ่อเซ็นสนธิสัญญา เจ ซี เอาไว้ อืม ไอเรามันโง่เองที่เรามันไม่รู้นะเขามันรู้ก่อนเรา
Music.